ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกถึงงบประมาณนะครับในการสร้างสวนทุเรียนของเรานะครับ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะปลูกทุเรียน อยากจะมีสวนทุเรียนของตัวเองนะครับ ระบบน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยการบริหารจัดการเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเราจะไปเอาสายยางไปรด มันก็ค่อนข้างยากนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่า งบประมาณที่ใช้ในการสร้างสวนทุเรียน มีอะไรบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ สิ่งแรกนะครับที่จะต้องมีก็คือเจ้าบ่อบาดาลนะครับบ่อบาดาลเนี่ย ราคา 35,000 บาทนะครับ ความลึกที่ 62 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีท่อกันทรุดนะครับ ยาว 62 เมตรเลยนะครับ เป็นท่อหน้า 6 นิ้ว นะครับ หน้า 6 นิ้ว Sorry หน้าจะเป็นท่อ 4 นิ้ว นะครับ หน้า 4 นิ้วนะหน้า 4 นิ้ว แต่ว่าตัวไอ้เจ้าไอ้ ท่อหย่อนเนี่ยเป็น 2 นิ้วนะครับ ท่อ 4 นิ้วนะครับ ยาวลึกลงไปนะครับ 62 เมตรเลยนะครับ แล้วเขามีการเจาะฉลุ ให้น้ำมันซึมเข้า เขาเรียกว่าท่อกันทรุดนะครับ ผ่านไปแล้ว 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทเมื่อมี บ่อบาดาลแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวนี้นะครับ นี่ มีแผงตัวนี้นะครับ แผงตัวนี้ แผงละ 4,200 นะครับ 4,200 ก็เป็น 16,800 ครับ 16,800 นะครับ 16,800 นะครับ นอกจากมีแผงเสร็จแล้วจะต้องมี เจ้าตัวปั๊ม submerse นะครับ นี่ พาไปดูปั๊ม submerse ครับปั๊ม submerse ปั๊ม submerse อยู่ที่ 14,600 นะครับ เนี่ยนะปั๊ม submerse 14,600 และ มีอุปกรณ์นะครับในการติดตั้งอีกนะครับ อุปกรณ์ในการติดตั้ง ก็ประมาณ 4,000 บาทนะครับ ที่รวมๆหมายถึงอุปกรณ์ในการติดตั้งหมายถึงตัวนี้นะครับ หมายถึงไอ้ตัวไอ้โครงสร้างแผงตัวยึดเป็น clamp เป็นสายไฟ เป็นสายPV เป็นหัวต่อMC4 อะไรพวกเนี้ยนะครับ ตีรวมๆคือ 4,000 บาท นะครับ ปั๊มเสร็จแล้ว ตัวอุปกรณ์ติดตั้ง แล้วก็ ระบบท่อนะครับนี่ เห็นไหมครับ ท่อประปาท่อ PVC เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับที่เราใช้อะ ราคาพร้อมกับเจ้าตัวสปริงเกอร์นะครับ อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาท ซึ่ง 20,000 บาทเนี่ย ราคาเนี่ยนะครับอันนี้เราเดิน จากบ่อนี้เนาะจากบ่อบาดาลเนี่ย ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นู่น ประมาณ 90 เมตรนะครับ ความไกลเนาะ 90 เมตรแต่ว่าสูงเนี่ย ไม่มั่นใจว่าสูงเท่าไหร่ นะครับความสูงจากปากบ่อจนถึงเนี่ยไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ขนาดปั๊มที่เราใช้เนี่ย 1,100 วัตต์นะครับก็คือแรงครึ่งนั่นเองนะครับแรงครึ่ง ก็ดันได้นะครับตามสเปคแล้ว ปั๊มที่เราใช้เนี่ยมันเป็นยี่ห้อโจไดนะครับรับประกัน2 ปีนะครับ ก็ ดีเลยนะครับดีเลย นะครับ สำหรับท่อระบบท่อเนี่ย ราคา 20,000 เนี่ย ยังได้แค่85 ต้นนะครับเนี่ย จะได้แบบนี้ด้วยนี่ครับ นี่ ให้ดู จะได้เจ้าตัวนี้ หัวสปริงเกอร์ ตอนแรกเราเป็นหัวเหวี่ยงทั้งหมดเลย180แต่นี้เรามาเปลี่ยนใหม่เพื่อประหยัดน้ำเนาะนี่เพื่อประหยัดน้ำ แล้วก็จะมีวาล์วตัวนี้ด้วยนะครับ ตีกลมๆไปคือ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาท 20,000 บาท แล้วก็จะมีอะไรอีกนอกจาก ท่อ PVC ทั้งหมดเลย นะครับ 20,000 บาท ก็จะมีเจ้าตัวแท้งนะครับ เห็นไหมครับนี่ อยู่ด้านหน้านะครับ อย่างที่บอกไปนะครับในการลงทุนเนี่ยเราจะไม่ลงทุนทีเดียวนะครับตอนแรกอ่ะของเราเนี่ยลง อันนี้ถังราคา 12,000นะครับตอนแรกเราก็มีแค่ถังเดียวนะครับเราเชื่อว่าการลงทุนของเราเนี่ยเราจะค่อยลงทุนไปเรื่อยๆค่อยอัปเกรดไปเรื่อยๆอัปเกรดไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าลงตุ้มเดียวเนี่ยก็คือเงินเราไม่เพียงพอถ้าไม่เพียงพอเนี่ยเราต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาอีกนะครับมันจะทำให้แบบเกิดความเดือดร้อนในครอบครัวเพราะนั้นเราก็ทำอย่างที่เรามีนะครับออกแบบในอย่างที่เรามีแต่บางคนก็สงสัยนะว่าเอ๊ะแล้ว อันเนี้ยถังละ 12,000เนี่ย2ถังเนี่ยก็ประมาณ 22,000 แล้วทำไมไม่ขุดบ่อเลยนะครับ ด้วยที่ของเราเนี่ย การขุดบ่อเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์นะครับมันน้ำมันไม่ค่อยอยู่แล้วก็เราจะต้องยังไงจะต้องไปซื้อผ้าใบมาลองมาอะไรอีกมันเราคิดว่า ทางการขุดบ่อเนี่ย มันได้น้ำเยอะก็จริงนะครับแต่ว่า สำหรับแปลงเราเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์นะครับเราก็เลยเลือกที่จะใช้แท้งแต่ไม่แน่ในอนาคตถ้า น้ำตัวนี้ไม่พอจริงๆสำหรับทุเรียน 85 ต้นเนี่ยในการไว้ลูกในการให้ลูกเนี่ย มันไม่พอจริง เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นขุดบ่อก็ได้นะครับเราต้องให้ถึง 5 ปี 6 ปีก่อนเราถึงจะรู้ว่าเราควรจะเลือกแบบไหนนะครับแต่ตอนนี้ณเวลานี้คือจำนวน 5 ปีนะครับเราตั้งใจว่าเราจะใช้ถัง 2 ถังนี้แหละในการให้น้ำเลี้ยงให้มันโตนะครับเรายังไม่ลงทุนที่จะต้องไปขุดบ่อแล้วเอาผ้าใบมาปูบ่อที่ต้องใช้การลงทุนค่อนข้างเยอะ นะครับก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับค่าใช้จ่ายนะครับถ้า2ถังนี้ก็คือ 22,000 นะครับมาสรุปอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่มาดูตอนท้ายเลยก็จะมีค่าอะไรบ้างนะครับก็จะมีค่าเจาะบ่อ 35,000 นะครับ ค่าแผง 16,800 ค่าปั๊ม submerse นะครับ 14,600 ค่าอุปกรณ์ตั้งติดตั้งเนาะตีกลมๆก็คือ 4,000 บาทไม่ว่าจะเป็นตู้ กล่องควบคุมเป็นเบเกอร์เป็นสาย PV เป็นหัวต่อ MC4 พวกเนี้ยหรือ และโครงสร้างของแผงเนาะโครงสร้างของแผงก็เป็นเหล็กก็เราก็จ้างช่างเขาออกอีก นะครับก็ประมาณ 4,000 บาทนะครับ ระบบท่อนะครับระบบท่อพวกนี้ที่เราเห็นเมื่อกี้ ก็ 20,000 บาทนะครับ และอะไรอีก แล้วก็ถังนะครับถัง 12,000 สองถังก็ 24,000 นะครับ ก็จะรวมเป็น 140,000 114,400 นะครับ 114,400 นะครับสำหรับ2ถังนี้นะรวม full set ณตอนนี้นะครับแต่ถ้าใคร มีกำลังซื้อแค่ถังเดียวก็ประมาณ 102,400 นะครับ โอเคก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับใครที่ คิดกำลังจะลงทุนนะครับ ถ้าตอนนี้ยังไม่มีก็เก็บตังค์ไปก่อนเนาะเก็บตังค์ไปก่อนหรือถ้าใครพอมีพอจะกู้ได้หรือดอกเบี้ยต่ำๆหรือ ใครที่มีแล้วไม่เดือดร้อนก็ลองดูนะครับราคา 124,000 กับราคา 114,400 บาทนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะก่อนที่จะจบคลิป ประมาณนี้ นะครับ